เชนไคอี้เชนไคอี้ถ้ายังไม่ออกมาฉันจะไปแล้วนะไปแล้วนะสวัสดีผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับคุณกำลังฟังไลฟ์สดจากนายท้อผลผมพิธีกรของคุณเชียนไคอี้ในคืนนี้กับคู่หูของผมเฮอตุนฟัง เป็นไงบ้างอาจารย์เฮอชอบไหมไป<ะ>มจะพาทัวร์ดูนี่นะประตูทั้งสีด้านเปิดได้หมดพื้นที่กว้างขวางอากาศถ่ายเทเลยทำให้อากาศสดชื่นขึ้นตรงนี้เพิ่มพืชสีเขียว คุณชอบไหมล่ะ <c oughs> คุณนั่งก่อนมะ <c oughs> คุณตกลงทำรายการกับผมได้ไหม <c oughs> คุณลุกขึ้นมาเถอะ ฉันตกลมทำรายการกับคุณจริงนะไม่เปลี่ยนใจนะไม่เปลี่ยนใจแต่มีข้อแม้ข้อหนึ่งว่ามาอีกหน่อยอย่าทำอะไรแบบนี้กับฉันอีกนะที่เนี่ยเหรอ,อรู้ว่าผมลำบากก็ตอบกลับหน่อยสิเช่นชมผมจากใจจริงกอดขอบคุณสักหน่อยนี่คุณทำเองหมดเหรอก็ไม่เชิงหรอกนะงั้นก็ไม่ทำหลบไป โมโนแม็กสุดยอดหนังดีซีรีส์ดังภาคไทยครบทุกเรื่อง